สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่กาดกองเก่านะครับ
<coughs> อยู่กาดกองเก่าครับผม
ครับผม
ครับ
ก็มาเที่ยวกันไม่มีอะไรมากอยากสนุก
เฮ้ยอยากกินอยากกิน
มึงก็ไปซื้อสิ
กาดพระนอน กาดพระนอนมึงจะมากองเก่าที่เลย
กาดพระนอนกาดพระนอนครับชื่อกาดพระนอน
ชื่อ
ครับผม
กาดพระนอนใช่ไหมครับ ครับครับผมครับกาดพระนอนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่กาดพระนอนครับผม
ครับผม
ไม่มีอะไรมากเราอยากมาสนุกครับผมไปนี่นะครับ เสื้อตัวนี้นะครับ โอมครับสมคอนใสนะครับ นี่ครับเสื้อตัวนี้ครับผม
ไม่เอาเราไม่ใส่ไม่ใช่สไตล์เรา
ตากล้องอยากได้ตัวไหน ผมซื้อให้
เกี่ยวอะไรกู
<laughs> ถ้าเกิดตากล้องอยากได้เนี่ยผมซื้อให้เลยนะ
โอ้ใส่ไม่ได้ไซส์ไม่มี
เออ ตอนนี้คนเยอะมากครับดูครับ คนเยอะมากครับ คุณโอมครับครับ คุณโอมครับ ไม่ได้ยินซะด้วย
ไอสัตว์โอมครับ
นี่ฮะรองเท้าแบบนี้นะ ผมอยากใส่มาก แต่ผมใส่ไม่ได้นะฮะ
สัตว์ไม่มีไซส์
ใช่เป็นศูนย์รวมอาหารของภาคเหนือนะฮะ <coughs> ผมก็เป็นหวัดด้วยนะฮะ ช่วงนี้เป็นหวัด นี่นะก็มีการขายของไทยขนมจีนน้ำย้อยนะฮะก็มีขนมเส้น <laughs> ตอนนี้ไอโอมครับ แล้วก็ไอเติ้ลไอพวกนั้นหายไปไหนหมดไม่รู้แล้วฮะ เราก็เดินมาเรื่อยๆนะฮะขอโทษครับ เราก็เดินต่อไปเรื่อยๆหวังว่าจะเจอของที่ชอบ ตอนนี้เราเจอปลานึ่งปลานึ่งมะนาวนะฮะ น่ากินมากครับผม แต่ไม่มีตังค์ซื้อ <laughs> ไม่มีตังค์ซื้อ ตังตังไปลงสตูดิโอหมดแล้ว ทุกวันนี้ใช้เงินพ่อแม่เลี้ยงตัวเองนะฮะ
เดียวในประเทศไทยฮะขายกล้วยช่วยน้อง กล้วยขายหมดแล้ววันนี้ขายดีมากผมปลูกเองที่สวนแล้วก็เอาเงินช่วยจักริดซึ่งไม่สบายเกี่ยวกับโรคกล้ามเนื้อ
ฮะ
น้องจักริดจะต้องมารักษาตัวที่โรงพยาบาลแพร่เรื่อยๆนะเงินจำนวนนี้ก็จะมอบให้น้อง
พี่โอมดูนี่ฮะ
จักริดทั้งหมดนะก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะฮะที่มีน้ำใจเมตตากัน
น่าสงสารมากครับผม
นะฮะ อากาศเริ่ม
โอเค ผมทำสิบบาทพอ
ขอบคุณมากๆนะครับหนุ่มหรือสาวฮะเนี่ย
ผมจะทำสิบบาทตังค์ไม่ค่อยมีช่วงนี้
หล่อจังเลยสวนเลยมาขายหาเงินช่วยน้องจักริดนะฮะ
งกนิดนึงครับ โอเคนะฮะแล้วก็ทำบุญแล้วนะฮะ
ป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้อขอบคุณมากๆ
เป็นโรคกล้ามเนื้อ
ให้มีความสุขมากๆนะครับ
โอเค ครับผม ไปไป
มีความสุขมากๆครับ
ไปกันต่อ โอม โอม ฝนกับดาวไปไหนละ
ไม่รู้ ตูดปิวไม่น่าเอาแล้ว
บินแล้วใช่ไหมครับ เขาสองคนนี้บินแล้วใช่ไหมครับ ครับ
ไม่เหลือ เดี๋ยวเจอหน้ามันนะจะด่าแม่งยับเลย
โซเว <coughs> จะด่าให้ยับเลยใช่ไหมครับ
ได้
อ่า งั้นเดี๋ยวคุณเจอเขาข้างหน้าคุณด่าหน่อย
ได้
ตอนนี้ตากล้องก็เลยๆนะฮะ ด่าเลยด่าเลย
สวัสดีครับ
แล้วแล้วไหนว่าก่อนหน้านี้คุณบอกว่าคุณจะด่าเขาไม่ใช่เหรอครับ
เฮ้ย
อะไร
มันก่อนหน้านี้ อันนี้ตอนนี้
นี่ฮะร้านของเล่น นี่เป็นสมัยเด็กๆนี่ผมคิดถึงเลยนะฮะ มีหน้ากากไอรอนแมนแล้วก็เดอะฮักแล้วก็อัปตันกัปตันอเมริกานะฮะ ชมได้ใช่ไหมครับ ครับผมครับ เต็มที่เลย นี่นะ สมัยเด็กๆนะ ผมชอบมาร้านแบบนี้นะฮะ ผมคิดถึงสมัยผมตอนอยู่เอ่อปห้าปหกนะฮะ ผมก็ชอบของแบบนี้อยู่นะฮะ
ส่วนมากเขาซื้ออะไรฮะ
ส่วนมากผมชอบซื้อพวกเอ่อ พวกอเวนเจอร์ครับพวกรวมตัวใช่อเวนเจอร์นี่นะครับเมื่อก่อนผมชอบซื้อมาเล่นกับพ่อแม่ผมมากฮะ
น้องพี่เล่น
ใช่อันนี้ผมชอบตอนสมัยเด็กผมชอบซื้อเล่นครับผม นี่นะฮะ
มึงตุ๊ดแตกตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอ
ไม่คือแบบว่ามันเป็นภาษาเด็กนะชอบมาเล่นขายของกันนู่นนี่นั่นแต่ตอนนี้ก็ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปหมดแล้วก็โตขึ้นก็ ต้องเปลี่ยนตัวเอง เออเขาเรียกว่าชอบไม่เหมือนกันนะแต่สิ่งที่ผมชอบที่สุดคือเจ้านี่เลยครับ The Hulk
เมื่อกี้มึงบอกมึงชอบไอรอนแมนไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ผมชอบ Transformer ผมตอนนี้มีมี Transformer ผมเปลี่ยนมาตัว The Hulk แทนนะครับผมเคลียร์สิปากกามังกรขอบคุณครับทุกคนนะขอบคุณครับ ครับปาเราก็เดินร้านต่อไปนะซึ่งเราไม่มีตังค์ซื้ออย่างที่บอก
พวกเราก็หายหมดแล้ว
ใส่ถุงไหมคะ
เพราะไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ ครับ
ค่ะ
โอเคครับปาตามมาครับผมนั่งชิมก่อน นี่นะฮะยี่สิบบาทนะฮะ
ยี่สิบบาท
ใช่ครับเดี๋ยวผมจะลองชิม
มีซอสอะไร
ลองชิมดูนะฮะ อืม อร่อย ไอเชี่ยทิ้งทิ้งกูไว้กับตากล้องอีกแล้วแม่งมันแวบมาแป๊บเดียวมันก็แวบหนีไปอีกแล้วแม่ง
เด็กใหม่หาย
ใช่ ผมชอบกินนี่เลยกุ้งนี่เลยกุ้งกุ้งคำโตๆห้าบาท ครับ
ใส่ถุงไหมครับ
ใส่ใส่ครับ
<laughs> กูเอาวาซาบิยัดปากเลย
กูกินหมด กูกินวาซาบิโชว์มึงก็ได้
นั่งเลยนั่งเลย อืม
นี่ฮะการกินวาซาบินะฮะคือต้องเราต้องเอาลิ้นรับรับความอะไรวะเขาเรียกว่าความความแสบร้อนของมันนะฮะ
เอากูช่วยดู
ว่าแล้ว
อืมเริ่ม
ดูดิ เป็นไงฮะความรู้สึก
เฮ้ยอย่าร้องเนี่ยเขาว่า เมื่อกี้เขาพูดใช่ไหมโรคซึมเศร้าอ่ะดู
ลูก
ดูแม่งเศร้า
ต้องแก้โรคซึมเศร้าครับ
อะไรอะไร
อะไร
ไม่ไม่ไม่
อย่าอย่า อยากกินต้องซื้อเองครับอยากกินต้องซื้อเอง
อ่ะ
อ่าโอ้ตะเกียบตก
เป็นไงครับ วาซาบิชั้นดีไหม
ชั้นดีครับอร่อย
อ่าดับได้ช่วยคนได้
นะ อร่อย
เต้นไป จบ
ไม่มีตังค์เข้าผับนะฮะอายุไม่ถึงเข้าไม่ได้ด้วย
เต้นต่อไปเต้นผับอยากรู้ว่าตรงนี้ที่ไหนตากล้อง
อายเขาไหมน่ะเขา
ถ่าย
มีแต่คนมองฮะอายไหม <laughs> ไปดีกว่ากลับบ้านครับ go back to home ครับผม
ไม่มีใครเด็ดแม่งตัดตัดไอ้บ้าปลาครับ โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะก็ไม่มีอะไรมากนะพวกเราก็อยากมาสนุกกันนะฮะ บ๊ายบาย let's go.